อ๋อ แต่วันนี้ออฟฟี่นอนดึกนะ ตอนนั้นเล่นกับเราแค่
อืม
4-5 ทุ่ม
ตัวสเตลอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอาก็เลื่อยไงนะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอยู่นะ
อ่าวฉันไม่ได้ยินเลยฉันอยู่ไกล
โอ้ฉันก็ไม่รู้อยู่ไหนอะ เอ้า ฉันได้ยินมันเลื่อยอยู่นะฉันไม่รู้ว่าเป็น ไอ้หยอยหรือว่า
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
เอาแล้วทำไมแมงมุมเพื่อนไม่กระดิกอะ ไม่เจอใครเลยเหรอ
เขาเกือบจะเจอฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา เจอเดวิด ทับไม้ใส่หน้าไปหนึ่ง เขาก็ไม่คืบไม้ด้วยนะ
ออฟฟี่ถือไฟฉายนะเนี่ย บ้านใหญ่ปั่นยัง
ยัง เธอปั่นกลางเหรอเมื่อกี้
ปั่นข้างหลัง
ฉันปั่นกลาง กลางล่างไปเครื่องนึง ตอนนี้ เฮ้ยเธอ เพื่อนมันไม่ตามเพื่อน โอ้ยเพื่อนตึงจัด
โอ้โห
เดวิดตึงจัด
โอ้ยแล้วมันวิ่งตามฉันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยฉัน
อ้าว
โอ้ย
เฝ้าเลยปะเนี่ย
อะไรของเพื่อนโอ้
ใต้ดิน โอ้ด้านหน้าไปเจอใต้ดินยืนแล้วปะเนี่ย
ปั่นเลยปั่นเลย มันเฝ้าปั่นเลย
เหรอออฟฟี่ไม่ปั่นนะดิ
ปั่นเลยปั่นยาว
ออฟฟี่ไม่ปั่นอะแต่ฉันปั่นกับเพื่อนเร็วอยู่นะเธอเพราะว่าเพื่อนมีพิสูจน์ตน
ๆเฟสสองไปเลย อืมปั่นไปเลยปั่นไปเลย มันมีอะไรเห็นออร่าก็ไม่รู้ว่าแก
เหรอ
อืม ปั่นเลยปั่นเลย มาถ่วงให้เราทำเป็นถ่วงให้ไม่ต้องช่วยหรอก
โอ้ยแต่เดวิดมันไม่รู้ว่ามันลงไปช่วยอ่ะ ฉันต้องปั่นบ้านใหญ่ เดวิดไม่รู้ออฟ
เดวิด
เดวิดออกกับออฟฟี่ไม่รู้ รีบมาช่วยปั่นเร็วๆ
ขอลองทีหนึ่ง
อุ้ย <laughs> ตายเร็วเลยทีนี้
อืม ทันเธอปั่นได้เครื่องฉันตายพอดีละมันยื้อให้อยู่
เดวิด
อ๋อไม่ปั่นคนละเครื่องอะน่ะ
ต้องฉันก็สงสัยเหมือนกันถ้ามันจ่อเมื่อกี้น่าจะทันอ่ะ
killer ได้แต้มน้อยนะ
อืม ฉันก็พุ่งไปประตู ไม่ทันหรอก
มันรู้แล้วว่าจะไม่มีใครมาช่วยรีบไปเลยทันทัน เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นเป้ากันแล้วจะหย่อย
อุ้ยเกือบโดนเลื่อย
เนี่ยละเฝ้าเป็นไงล่ะเครื่องหายอย่างเร็ว แล้วเพื่อนรู้ได้ไงว่าฉันให้ปั่นว่าให้ปั่น
ไปประตูเพื่อน
อุ้ยอ๋อเวลามันยกเลื่อยแล้วมันเห็นออร่าแก ไม้ข้างเนี่ยรีบเล่นเลย ฉีกยาก บ้านลงบ้านเล็กก็เล่นให้หมดเลย เออ
ชิบหายแล้ว เพื่อน ช่วยด้วยเอ้ยตรงนี้
ไม้ตรงนี้ไปยังยังยัง วนวนสักนิดนึง พับ ดักไม้ออก เธอไปอีกประตูนึงดิ เออทันทันทันนี่เจอไฟฉายส่อง คุยได้ไหมเนี่ยทัน